เบา อย่าไปเห็นน้อง ออกมานี่ ครับผมก็สวัสดีตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวมาดูชมนะครับผม มาหาข้าวกับข้าวเอาตรงๆนะ แม่บอกว่าไปทำงานกลับมาให้ซื้อ ผักกลับมาบ้านด้วย มาหาก่อน อันนี้เป็นไม้ต้นใหญ่นะ ตัวนี้ก็ดอกสวยอยู่นะครับผม ดอกสวยนะ ให้ดอกได้เยอะได้ดกดีนะตัวนี้นะ ดอกชูตั้งดีเห็นไหม ตัวนี้ก็เป็นระฆังทองก็ดอกสวยอยู่แล้วระฆังทองนะ ดอกเยอะดีนะครับผม เต็มต้นนั่นแหละ เราออกดอกเต็มต้นเลย ตัวนี้จะเป็นชมพูนะ ดอกก็เยอะเช่นกัน จะแหวงๆหน่อยหนอนกินนะหนอนกินดอก กิ่งเยอะ เป็นไม้ที่เป็นกิ่งเยอะเอาไปแต่งพุ่มหรือเราไปแต่งเราตัดนี่เอากิ่งเหล่านี้ไปปักชำหรือว่าเราจะเอากิ่งนี้ไปเสียบกับต้นใหม่ได้หมดเลยนะครับผม สามต้นที่เราเห็นนั่นเป็นไม้ต้นใหญ่นะสูงไม้สูง 450 บาทรวมส่ง สามต้นนี้ครับผม 450 บาทรวมส่ง แต่ผมแถมแดงต้นนี้ให้ไปด้วยนะ ก็จะได้รับไปทั้งหมดสี่ต้น สี่ต้นนี้นะ เป็นสี่ต้น 450 บาทรวมส่ง ไม่แพงเลยนะครับผมต้นใหญ่นะไม่ใช่ต้นเล็กนะสามต้นถ่ายให้ดูข้างหลัง มาดูชั้นเดียวด้วย ชั้นเดียวจะเป็น อังกอร์ เอกมงคล ตัวนี้ไม่มีชื่ออันนี้ลองทำใหม่ เป็นไม้ชั้นเดียวทั้งหมดนะชั้นเดียวทั้งหมด อันนี้เป็นชั้นเดียวแดงนกซับ ชุดนี้ รวมส่งทุกอย่าง 400 นะครับผมสี่ต้นนี้รวมส่งทุกอย่างเลยเบ็ดเสร็จ 400 เอาไปเลยนะ 400 เอาไปเลย แต่ว่าตัวนี้มันต้นใหญ่ก็เราขอ 450 บาทนะ 450 บาทได้ต้นนี้ไปด้วยนะ 450 บาท ชุดนั้นต้นใหญ่กว่า โดยไกลนะเราจะเปรียบเทียบว่าต้นใหญ่กว่านะ อันนี้ 400 พอเอาไป อันนี้เป็นขาวศิวนนท์นะอันนี้เป็นไม้โครงสร้างใหญ่ เอาไปแต่งฟอร์มจะสวยมากนะตัวนี้ ไม้ต้นใหญ่นะฐานใหญ่ คือเหมาะในการแต่งฟอร์มอันนี้ 250 บาท เอาไปเลย ต้นนี้ ก็เช้านี้มาเท่านี้แล้วครับผม เดี๋ยวจัดการลูกชายทั้งสองก่อน เบาอย่าไปทับมันแรง เตะตูดไอ้เบา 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 ไม่รู้ว่าจะไม่มีอะไรกินไอ้สองตัวนี่ <laughs> ถ้าขายไม่ได้ หนักหรอมึงเอ้ย โอเคครับผมขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ